สวัสดีตีห้าครึ่งครับ วันนี้ไม่ได้ตื่นเช้า ผมตื่นตอนดึกเลย ผมตื่นมาตีสามหน่อยๆอ่ะ เพราะว่า อ่า เมื่อวานไอ้ วิทยุธานินผมอะนะ วิทยุธานิน มันเป็นโครงงานอะถ้าคุณไปดูคลิปคุณก็จะเห็นนะมันร่วงใส่เท้าผมไง มันปวดก็เลยกินยาแก้ปวดนอนตั้งแต่สองทุ่ม สรุปแล้วตีสามตื่น ประสาทเสียแล้วนอนไม่หลับ ก็เลยลงมา ทำอะไรเล่น แล้วก็ ให้คุณเห็นว่าเออเนี่ยระบบ ดี ซี ที่ผมใช้เนี่ยเดี๋ยวผมเปิด เร่งไฟขึ้นมาก่อน ระบบ ดี ซี ที่ผมใช้เนี่ย มันก็ยังปกตินะทำงานปกติ เพียงแต่ว่าช่วงนี้ อ่า มันจะ เนี่ยผมเปิดโทรทัศน์ทิ้งไว้นะ มันจะมันมันมันจะ ใช้ใช้ดีนะใช้ปกติถ้าถ้าแดดปกติเนี่ยฮะก็ไฟอัตโนมัติทำงานแล้วครับกลางบ้านเปิดไฟเนี่ยมันเปิดเองนะสปอตไลท์โซลาร์เซลล์ เห็นไหม นู่นน่ะ ได้ยินเสียง บลูทูธไหมนะผมเปิดตั้งแต่เมื่อวานน่ะนะผมยังไม่ปิดเลยแล้วก็เนี่ยนะโครงงานรถไฟฟ้าที่ว่าเนี่ยใช้ระบบโซลาร์เซลล์ชาร์จหมดเลยนะ อ่ะเข้าไปดูในบ้านกันพอดี ผมเข้ากลุ่มไปดูตอนเช้าอ่ะ เขา มีสมาชิกท่านหนึ่งเขาถามผมว่าไอ้เขาถามไปในกลุ่มนะว่างบหมื่นห้าทำอะไรได้บ้าง อ่า สำหรับ ถ้ามันเป็นแพลตฟอร์มที่คุณจะ ซื้อมาทำใช้นะผมบอกเลยว่า ได้น้อยมากอะได้น้อยมาก แต่สำหรับผมอะผมก็ผมบอกแล้วผมไม่ได้คุยผมไปหาของมือสองมั่งผมประยุกต์ของใช้เองมั่งใช้ใช้ของอะไรที่มันเหลือๆมาทำมั่งแล้วเรามีความรู้นะผมบอกเลย งบผมยังไม่ถึงหมื่นแปดเลยเนี่ยผมใช้กันขนาดนี้แล้วอ่ะคุณก็เห็นนั่นน่ะการประยุกต์อ่าโมดูล step up ใช้กับ โน้ตบุ๊ก โทรทัศน์โซลาร์เซลล์เห็นไหม อ่าการไปหากล่องอะไรมาทำเนี่ยคือไอ้พวกเนี้ย มันไม่ได้อยู่ที่เงินนะครับผมก็ย้ำไปหลายครั้งว่ามันอยู่ที่ความรู้ของเราการดัดแปลงการไม่ติดหรูทุกอย่างเลยที่ผมนำนำเสนอไปครับ เดี๋ยวไปดูบนบ้านกันว่าเนี่ยก่อนหกโมงเนี่ยไก่ยังขันแล้วเห็นไหม เอ๊ะโอ้โห เต็มประตูเลยไปหลบหลบหลบ หลบ เห็นไหม ผู้ช่วยผม เต็มเลย นั่นแฟนยังไม่ตื่นเลย อ่า อย่างอย่างที่บอกครับ คือ แฟนยังนอนอยู่เลยเห็นไหม เนี่ยครับพัดลม ก็เนี่ยพัดลม เนี่ยไฟเปิดก็เนี่ย เนี่ยเป็นแบต turn ทั้งนั้นเลยเนี่ยที่ผมทำเห็นไหมเนี่ย แล้วไม่ใช่แค่ชุดนี้นะครับของผมที่บอกไม่ถึงหมื่นแปดคือมันทั้งบ้านเลยนะ รอบๆจุดนะครับ แผงมือสองมั่งแผงเขาให้มามั่ง เนี่ยการใช้เนี่ย charger ผมก็ใช้ตัวละหลักร้อยเห็นไหม เนี่ยพัดลมก็เปิดอ่าเปิดทิ้งไปเลยครับเปิดทิ้ง ก็ถ้าคุณไปดูอยู่ คุณมาดูในเนี่ยผมระบบผมผมก็บอกแล้วว่ามันใช้ได้เหลือเฟือเห็นไหมหน่อยนะพัดลมพัดลมน่ะระบบ ดี ซี หมดเลยเนี่ยครับ โซนครึ่งกลางบ้านเนี่ยไม่ว่าจะเป็นกล้องวงจรปิดอะไรก็แล้วแต่ ซึ่งผมก็บอกแล้วผมทำไม่ถึงหมื่นแปด แต่ผมได้ไฟขนาดเนี้ย อ่าอันนี้พัดลมอันนี้ยังไม่ได้เปิดนะครับ ก็ พวกเนี้ยครับของของของเล่นพลังอ่าพลังงาน แมว ของเล่นพลังงานทดแทนพวกเนี้ย แมวมันจะออกบ้านเนี่ย ผมบอกเลยว่าเนี่ยจริงๆครับเดี๋ยวไปดูนาฬิกากันเอ๊ะไม่ออกนะคะเห็นไหมเต็มเลย คือ เงินเนี่ยมันส่วนหนึ่งอะผมบอกแล้วว่าแต่ว่าถ้าคุณ ถ้าคุณรู้นะคุณจะมีภาษีดีกว่าคนอื่นคือต้นทุนคุณที่ทำอะจะได้มาน้อยมากๆครับ ไปดูโรงรถดีกว่าไหมก่อนหกโมงเช้า ตีห้าครึ่งกว่าๆแม่ไปดูโรงรถเนี่ย เนี่ยแม่ เพราะว่าผมก็บอกแล้วว่าผมไม่ได้ขี้ฟันไม่ได้โม้ครับคือ คือ คุณอย่าคิดว่าคุณมีงบแล้วคุณจะมาเล่นพวกนี้แล้วคุณไปขนาดนั้นนะคือคือคุณต้องเล่นจากเล็กๆขึ้นมาก่อน แล้วคุณจะได้พื้นฐานมา หรือผมโชคดีไม่รู้ที่มีพื้นฐานเนี่ยครับเนี่ย ชุดอ่าโรงรถเนี่ยนะเนี่ยสปอตไลท์ก็เนี่ยเปิดไว้ทั้งคืนจริงครับเนี่ยไม่หมดด้วย แล้วถามว่าเอ้าไฟสิบ เห็นไหม ไฟ สิบจุดเก้า โวลต์ไม่ตัดอีกเลยจะไปตัดอะไรผมใช้ถ่านลิเธียมไอออนเห็นไหม นู่นน่ะ เห็นไหมเนี่ยเร่งเร่งไฟอันนี้ลดไฟ เนี่ย สิบโวลต์เก้าใช้ได้ผมบอกใช้จนถึงเก้าโวลต์ใช้จนเหลือสิบโวลต์มันยังใช้ได้เลยถ่านลิเธียมไอออนก็แพ็คเองด้วยอะไรด้วย เห็นไหมเนี่ยรวมหมดเลยครับรวมหมดเลยก็ถ้าคุณมาส่องโปรไฟล์ผมผมไม่เคยนำเสนอไปใน YouTube แล้วว่าทั้งบ้านเกือบทั้งบ้านอ่ะครึ่งบ้านฝ่าผมใช้ระบบ ดี ซี อ่ะงบยังไม่ถึง สองหมื่น เลย อันนี้ผมไม่ได้คุยนะ คือผมไม่รู้จะอธิบายยังไงให้ให้ท่านสมาชิกก็เข้าใจนะครับแต่ว่า พลังงานทดแทนพวกนี้อย่างที่บอกครับ เงินถ้าคุณมีเงินเยอะคุณซื้อมันได้หมดครับ แต่มันสู้หัวเราไม่ได้แล้วครับ เรามีหัวเนี่ยเราใช้หัวมากกว่าเงิน เราจะได้ เอ่อ ประสิทธิภาพที่มันคุ้มเกินราคาครับ เนี่ยอย่างที่เห็นเนี่ย เนี่ยก็เหมือนในตู้เนี่ยตู้คุม เนี่ยครับเนี่ย ตู้คุมน้ำพุอะครับ เนี่ยงบพันเดียวเนี่ย เปิดน้ำพุยี่สิบสี่ชั่วโมงไหมถ่านแพ็คเอง แผงสามสิบห้าวัตต์ หลอดไฟเปิด เย็นถึงห้าทุ่ม สองหลอด เนี่ยพันเดียว มันไม่แปลกหรอกครับว่าทำไมผมบอกว่าเฮ้ยราคาของผมมันหมื่นหมื่นแปดไม่ถึงดีด้วย ได้อะไรเยอะขนาดนั้นน่ะ แม้แต่เสาอากาศอันนั้นน่ะ อ่า ก็เอาเสาเก่า อ่า เรารู้ว่ามันมีสองย่านเราก็เอามา เอามาทำเป็นในนี้ เนี่ย เนี่ย อย่างเงี้ย อย่างไฟอย่างเงี้ยเส้นละกี่บาทเอง ซื้อมาเส้นละห้า ห้าหกสิบ ห้าหกสิบ เรารู้โมดูลเนี่ย โมดูลตัวสิบกว่าบาท แล้วก็มาลดมันเนี่ย step down ลดนะ เราก็ได้ไฟอย่างเงี้ยมาใช้กับระบบโซลาร์เซลล์ กล้องวงจรปิดก็เหมือนกันครับนะ เราก็ทำ เราก็ใช้ ใช้เป็นต่อสาย ยู เอส บี ยาวๆมาใช้ ก็อย่างที่บอกครับของทุกอย่าง แม้แต่โทรทัศน์เนี่ยเนี่ยคุณก็เห็นอยู่ว่าโทรทัศน์มันทำงานอยู่
ก็ตอนแรกที่รู้ว่าได้เล่นกับพี่เคนเนี่ยก็กรี๊ดเลยค่ะ
เนี่ย โน้ตบุ๊กก็เหมือนกันครับเนี่ย step up ตัวเดียว
ดูเขามาตลอดแต่ว่าพอได้ทำงานร่วมกัน
จบ อ่า เครื่องชาร์จทุงชาร์จถ่าน เอามาใช้ในระบบ ดี ซี นี่ครับ เห็นไหม แบตก็แบต turn มือสอง อันนี้ไปซื้อมาลูกก็สี่ร้อยเองเนี่ย ฟุกได้มา ที่เหลือนั่นก็ ขอแบตเข้ามามั่ง ไอ้นี่มามั่งแล้วเราก็ไป turn มาลูกก็สี่สาห้าร้อยอ่ะเต็มที่หกร้อยเนี่ย เอามาทำเนี่ยระบบสิบสองก็ใช้อยู่เนี่ยครับ สายไฟก็มันจะเปลืองสายไฟหน่อยหนึ่งสายไฟก็หาจากตลาดนัดเอา
ประมาณนั้นค่ะ
เนี่ยครับนะพัดลมอย่างนี้ก็ใช้ได้แล้วโอ้โหนี่ก็เปิดตอนนี้เปิดก็หนาวแล้ว และอย่างหนึ่งก็อย่างที่บอกมีเรามีความรู้ครับ มันมีที่ไหนอะครับบลูทูธ กระป๋องอย่างนั้นอะ เปิดสองวันไม่หมดอะ คือเป็นเพราะอะไรก็เรารู้ว่าเอ้ยหลัก
น่าจะเป็นการ
หลักการจ่ายพลังงานมันมันอยู่ที่แหล่งแหล่งกักเก็บ
เล่นเรื่องทวงนะคะทวงนี่ก็คือมาทวง
ถ่านจีนกับถ่านไอเนี่ยผมก็นำเสนอไปแล้วนะ ก็คืออย่างที่บอกครับ
ก็ก็จะยาก นิดนึงค่ะ
คือ โอ้ผมไม่รู้จะอธิบาย ผมจะไปช่วยคนที่เขาอยากเล่นใหม่ๆยังไงนะ แต่คือ อย่างที่ผมบอกผมไม่ได้คุยเนี่ย
จะซับซ้อน
ผมใช้ความรู้มากกว่าใช้เงินครับ
หลักๆจะเป็นคน
ก็แค่นี้ครับ สวัสดีครับ ก็สวัสดียามเช้าแล้วกันครับ
ละครที่มันมี